ดีเจบอลเจ้าผู้การ
กลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ยกลัวนะกลัวพี่กลัวนะคะกลัวจริงๆผู้หญิงแต่งหน้ากลัวลบหน้ามาลูกจ้างไหลหลังกลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ยกลัวนะกลัวพี่กลัวนะคะกลัวจริงๆผู้หญิงแต่งหน้ากลัวลบหน้ามาโตหน้าน้องตา
ดีเจบอลเจ้าผู้การ
สวัสดีครับ ผมชื่อลีโอ เป็นวัยรุ่นธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แต่ชีวิตผมกลับไม่ธรรมดาอย่างที่คิด ในขณะที่เพื่อนมีความสุข ผมกำลังเศร้า
ผมโดนเพื่อนด่า ผมโดนเพื่อนรังเกียจ ผมโดนเพื่อนตีตัวออกห่าง เพียงเพราะผม จิตไร้สำนึก
คุณเป็นเราเรียบร้อยเรื่องท้าย นี่เป็นกลุ่มหนึ่งตัวหนึ่ง มา
กินข้าวในแถวได้ด้วยเหรอ
กลับบ้านมาโรงเรียน โดยการปีนรั้ว ทางด้านชั้นเอว มันจะมีกลุ่มหนึ่ง
ดีเจบอล จะเอาพู่กันที่ไหน
จะให้ไหว้อะไรนักหนา
อะไรวะ
ตามคิวนะคะ ตามคิวนะคะลูก ตามคิวโอ้ย
ก็หิวอ่ะ ขอก่อนไม่ได้ไงวะ
โอ้ยต้องตามคิวไม่ได้เหรอวะ ก็มาก่อนอ่ะ
ตามคิวนะคะ
ก็อิ่มแล้วอ่ะ
เฮ้ยไปไปเถอะ
จบยัง
ป่าไม้ครับป่ะ
อันนี้จริงใช่ไหม จิ้มเลยเนาะ
ครับ
นะ การตั้งใจเลย ได้แล้วค่ะ ทีหลังตามคิวนะลูกนะ ทีหลังตามคิวนะคะ
ครับ
โอ้ยตัวใหญ่จัง
ไปทิ้งเนี่ยนะกิฟ
เราไปทิ้งด้วยกันนี่
ไม่
จะไปไหนอ่ะ จะลุกไปแล้วก็เอาไปทิ้งดิ
ทิ้งให้หน่อยไม่ได้ได้ไงวะ
โอ้ยจิตไร้สำนึกเหรอลีโอ โอ้ทีหลังก็ไม่ต้องไปเล่นกับมันแล้วกันจิตไร้สำนึกแบบนี้ไม่มีใครอยากคบหรอกเว้ย
ไม่แก
พวกแก ดูนี่ดิ ลีโออ่ะ มันอัพตอนว่ามันอยู่ห้างอ่ะทำไมวันนี้มันไม่มาเรียนใช่ไหม
อืม ทำไมอ่ะ
ทำไมวะ ไม่เราจะทำยังไงกับมันดีเนี่ยมันชอบหนีเรียน
จะสอบแล้วนะเว้ย
เออ แล้วบอกว่าเครียดเครียดเรื่องสอบ แต่เนี่ยพี่กูยังมาเล่าให้ฟังอยู่เลยว่าเห็นมันไปเที่ยวสปีด
หรอ
เออ
ไม่ไหวจริงว่ะ
แต่ได้ข่าวมาว่าไม่ใช่แค่สปีดที่เดียวนะ เออร้านเหล้าอะไรก็ไปหมด
นี่ก็เรียนหรือเปล่าเนี่ยไปมาเหมือนกันหรือเปล่า
บ้า ไม่ไป
เจอมันเนี่ยไปหรือเปล่า
ไม่ได้ไป
ใช่ใช่แน่ๆใช่ไม่แล้วแหละ
ก็เห็นมาอัพตัดแต่ร้านหนังสือนี่ไหนได้ เห็นไปทวิกิจลงหนัง
บ้า
อัพตัดอ่านหนังสือจนเหนื่อยแล้วอ่ะอะไรอย่างนี้ โอ้ยเพลียเวอร์
แล้วเวลาสอบเนี่ยผ่านมาได้ไงวะ
ถึงจะอย่างเงี้ย แต่เราก็แยกแยะเป็นนะ
จริงเหรอ จริงเหรอ ว้าว
เราเตือนด้วยความเป็นห่วงนะ
คนจะฟังเพื่อนบ้างป้า
รู้สึกยังไงบ้างวะที่เลโอมันรู้สึกเอ้ยที่มัน รู้สึกยังไงกับนิสัยเลโอบ้างวะที่มันเป็นแบบนี้
มันเห็นแก่ตัวเกินไปอ่ะขยะก็ไม่เก็บ
เออ
แบบนี้ก็เข้ากันได้ยากเลยเนาะ
แล้วเวลาบอกมันก็ไม่ฟังด้วยอ่ะชอบทำหน้าแบบทำนู่นทำนี่ใส่ ก็บอกให้เก็บขยะตัวเองแท้ๆก็ยังไม่เก็บ
ใช่บอกหลายครั้งแล้วนะเตือนหลายรอบแล้วก็ยังทำนิสัยเดิม
ไม่รู้ทำไงมันเข้ากับพวกเรายากแล้วอ่ะ มันยาก
แล้วคงต้องให้มันกลับไปทบทวนอยู่คนเดียว
ก็ลองให้มันอยู่คนเดียว เดี๋ยวค่อยไปคุยกับเพื่อนอีกที
โอเค
เฮ้ยติ้งตาลวันนั้นน่ะมีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟัง
ว่า
ลีโออ่ะ
ใช่ มันแบบ กินขนมอ่ะแล้วก็ไม่เอาไปทิ้งอ่ะ
เออใช่วันนั้นอ่ะมันก็แทรกแถวไม่ยอมต่อแถวเว้ยเออเขากับพลอยดิวต่อแถวอยู่แล้วจู่ๆมันก็วิ่งมาแทรกแล้วก็ดันเขากับพลอยมันเกือบล้ม
ถามจริงอะ แม่งแย่ว่ะเฮ้ยแม่งอีไม่โอเคเลยนะเว้ย เฮ้ยต้องเตือนมันบ้างเปล่าวะเป็นอย่างนี้ต่อไปแม่งไม่ไหวอ่ะเออขนาดเรายังทนไม่ไหวเลยแล้วคนอื่นจะทนไหวไหมวะ เฮ้ยกูดูอะไรวะ ตลกตรงไหนท้องฟ้า
คุยอะไรกันหรอคุยได้ดิ
คือว่าเรามีเรื่องอยากจะคุยอ่ะ นิสัยของแกมันเปลี่ยนมันไม่ใช่ดิมันแตกต่างไปจากพวกเราแกอาจจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแต่พวกเรารับไม่ได้
เออใช่ คนเราไม่ได้จริงๆอะแก
เออจริงลีโอนิสัยอย่างนี้ไม่พวกเขารับไม่ได้อ่ะเออแกเห็นแก่ตัวเกินไปอ่ะ แก แกควรปรับปรุงตัวนะ
บางครั้งอ่ะถ้าเกิด จริงๆอ่ะพวกเขาให้โอกาสไปปรับตัวได้นะเว้ย ให้โอกาสได้เสมอแบบว่าปรับตัวให้ดีแล้วค่อยมาแบบว่าอันนี้กัน ได้ปะ
แค่นี้ก็เล่นด้วยไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
มันเจ็บจะขาดใจ อยู่ตรงหน้าเธอ แต่ต้องเก็บไว้ไม่แสดงว่าเสียใจ เมื่อเธอเลือกจะไป ฉันต้องทำยังไง คำว่ารักมันฉุดรั้งเธอไม่ไหว
เฮ้ยไปไหนกันอ่ะ นี่ เร็วมันไปไหนอะ
ไปไหว้พระเหรอ
จะไปไหว้พระจริงเหรอ
เฮ้ยใช่เหรอวะ
ปกติมันไม่เคยเข้าไปเลยนะเว้ย เข้าไปก็ไม่ไหว้มันจะไปจริงเหรอไปดูก่อน ไปดูดิไปไปไป มันมาไหว้พระจริงด้วยว่ะ
อืมแปลกว่ะปกติไม่เคยเห็นไหว้พระ
มันพูดอะไรกับพระ
อยากรู้ว่ะ
มันจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่เลย หรือว่ามันจะสำนึกผิดวะ
เฮ้ยเป็นไปไม่ได้มันมาแล้วเว้ย มันทำตัวอย่างเงี้ย
หรือมันจะไปปรึกษาใครมา ไม่น่าจะใช่เพื่อนก็ไม่
มันจะสอบอีกแล้ว มันจะสอบแล้วอ่ะ
หิวลูกชิ้นมาก
เฮ้ยเพื่อนมานั่งด้วยกันหน่อยดิ
ไม่เกียร์ตัวนั้นนั่งได้ปะ
ได้ยินเสียงอะไรข้างๆหูปะ นั่งโต๊ะไหนดีล่ะ นั่งหลายคนก็ดีกว่านั่งคนเดียวอยู่แล้ว เสียใจแย่ ทำอะไรก็ต้องได้รับอันนั้นแหละเนอะ
ยังพูดถึงเรื่องอะไรเหรอทำข้อสอบเหรอใจดี
เอ๊ะมันรู้มานั่งด้วยกันสิ
อย่าทำตัวเหมือนเพื่อนไม่คบดิยอมคบเพื่อนบ้าง
แบบ นี่ไงอันละสองบาทไม่ค่ะอันละสองบาท
น่ากินเลย
เฮ้ยเฮ้ยพลอยมีลูกแกด้วยอ่ะ
มีหมูด้วยอ่ะ น่ารักจังไม่มีเต่าด้วยนะ
ไม่เออเต่าเออเต่า
เฮ้ยโบโอ้ไม่ใช่ดาว
ได้ดาว
อ๋อหนังหนังโปร
เฮ้ยมีดาวด้วยเหรอเพิ่งรู้มีหัวใจด้วยปะทำไมเขาไม่มีดาวขวัญได้อะไร
เขาได้แต่
ข้าวโพด
ข้าวโพดแพง
ข้าวโพดเลยเหรอ อันนี้แบบสั่งแบบพระใช่ไหม สั่งแบบพระเอาอ่ะ
พระแต่นางไม่ก็ได้ข้าวโพด
ข้าวโพดไหนวะพระแบบข้าวโพด
พระขาหรือเปล่าแก
เออ
แก
อะไรเหรอ
อะไรแก
อะไรนั่งนั่ง
เล่ามา
มีอะไรจะเมา
ไม่มี
เอ้าทำไมอ่ะ
ทำไม
มันต้องมีอะไรแน่เลยเว้ย ไม่มีจริงเหรอ
สักอย่างเลย
พูดมาเถอะเพื่อนกันปะวะเรา
ทำไมหน้าตามัน
แบบว่าหน้าตามีพิรุธ
จะปิดเทอมแล้วอย่าลืมคิดถึงเรานะ
ไม่ควรไม่ควรจริง ไม่ควรจริง
แก เราขอโทษว่ะ พอดีเรารู้นิสัยของเราแล้วว่ะ เราขอโทษนะ
ถ้าเราบอกว่าไม่ล่ะ ไม่ปฏิเสธ
โอเค
เรารอเรารอเธอนานมากเลยนะกว่าจะมาขอโทษ
เอออยากให้เธอสำนึกเออทิ้งขยะลงถังบ้าง
โอเค
เออ แหม เออบ้านนั้นเราก็แยกย้ายกันกลับบ้านเถอะ
กลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ยกลัวนะกลัวพี่กลัวนะคะกลัวจริงๆผู้หญิงแต่งหน้ากลัวลบหน้ามาตกไหล
With me.